สวัสดีครับผมเจอกับนุ๊กเกอร์ Channel ครับผมห่างหายไปประมาณสองสัปดาห์
อืม
สองสองสัปดาห์นี่คือสองอาทิตย์เนาะ
เฮ็ดเมนูหยังก่อนมื้อนี้
มื้อนี้สิมาผัดกะเพรา ผัดกะเพราไก่ตีครับผม
<laughs>
ไก่ตีตัวบักใหญ่ได้ต้มเมื่อคืนนี่สี่ชั่วโมงได้กิน ลูกกระเทียมลูกกระเทียม เน้น เน้นเครื่องหน่อย
อืมหอมเลย
เดือดเนาะอยาก เอาแบบสูตรนี้น้ำมึงเลยเนาะ อืม
ครับ
ไก่ครับ ทั้งหนังทั้งเนื้อ <coughs>
กะเพราไก่ตี
สุดยอดน้ำมึงหน่อยครับ อืม กินนี่ <coughs> ตำดังตึกๆ หนึ่งแก๊สหนึ่งแก๊ส ไก่นี่ต้องซับครับผม จะเคยกินว่าได้ หยาบครับ เมื่อคืนนี่ต้มครับแจ๊กกิน ตัวตัวนี้สามโลหมดแล้วครับเกือบสามโลไก่ ไก่ตีไก่เถิก ไก่เก่งเพิ่น
อืมเก่งอ่ะ
ตัวใดเก่งๆนี่ลงหมาหมด
ซอสหอยครับ
น้ำปลา
อืม
พอกินหอม หอมไหม น้ำตาลใส่ลงเลยครับ ก่อนหนึ่งก่อนโอ้มีหมดบ่สดครับ
นั่นละ ครับ
ก็ดี หวยมันแห้งกว่านี้ยังไงหรือเอาแบบน้ำยัด
อืม สดก็ได้
มักแบบสดเนาะ
มันก็แซ่บ ทำไรอะไรล่ะครับ
นี่มันก่อนใส่ก่อน
ชิมกันนะ ไงรสชาติ ขาดหวาน
พอดีได้นะ แซ่บเลยครับ
เอาเลยกะเพรา นี่ครับเมนูง่ายๆครับผม
อ๋อ
อืม
เลย
จ้า
มันสิบ่ได้กิน เรียบร้อยครับผมปิดแก๊สรอตอนกินเลยครับ ข้าวเที่ยงครับ
เดี๋ยว
หลัง
ทำมาครบนะ
เอายัง
ก่อนก่อนพูดให้ก่อนพูดให้เหรอ
หลังจาก เฮ็ดคลิปบั้งไฟครับ ส่องเสียลงส่องรถแห่จากคิมซาวครับ บั้งไฟน้อย ได้ไปจูดเล่น
อืม มามา
เดี๋ยวอ่านนี่แหละน้องกะเพราไก่
แม่
ไปร้านบ่เคยสั่งกะเพราไก่จ้าเถี่ย กินแต่กะเพราเนี่ยกับกะเพราหมู อืม ถนัดได้ล่ะ เมนูผัด
ไป เนื้อมันแน่นครับเพราะว่ามันเป็นไก่ตี
ต้มเมื่อคืนนี่ครับสามชั่วโมง เพื่อได้กิน ต้มกับลาบเมื่อคืนนี่ มันก็เลยเหลือไก่มันตัวใหญ่ครับ ก็เลยเอามาไว้ผัดยามมื้อเช้าครับ
มีไข่ดาวกับแกล้มครับ ครับ
แล้วก็ที่เป็นที่เป็นเมนูข้าวเจ้า แต่มื้อนี้ขอเป็นข้าวเหนียวครับผม อืม
รสจังๆครับ อืม
สูตรทาง กรุงเทพผมเห็นเขาเจ้าเฮ็ด ผู้เฒ่าดอกว่าบ่แม่นนำร้านอาหารหรอกครับเขาเจ้าบ่ใส่น้ำตาลนะ เลยกินจืดพร้อม
นั่น
กินจืดจืด โอ้ยผมขาดบ่ได้ครับน้ำตาล เป็นผัดกะเพรา
ต้องใส่น้ำตาลครับเฮ้ยหวานๆนัวๆแซ่บครับ ไก่เนื้อมันแน่นเนาะ
ได้อยู่
อืม
เป็นไก่ตีครับไก่ตีเถอะ
ร่อนเนื้อหมูอ่ะ วางนะครับ
เป็นหมูเนาะ
อืม มันคือเนื้อไก่ตลาดนะ ไก่ไก่บ้าน ไก่ตีว่าแม่บัด
ไว้ถ่ายคลิปตอนต้มกับลาบไก่ไปเบิ่งครับ เมื่อวาน เนื้อกับหนัง อืม ใส่พริกคำหนึ่งจวดดู อีกสูตรหนึ่งก็ บักพริกสดกับบักพริกแห้งใส่ครับ ตำผสมกันลงผัดแซ่บเพื่อน ไข่เยิ้มๆ
ไข่ยางมะตูมครับ
อืม
ขอเชื่องเลยครับ
เขาเป็น ข้าวเที่ยง เฮ็ดกินง่ายๆ ในแรกบ่ให้กันว่า เดี๋ยวไว้เฮ็ด คลิปตอนเย็น ว่าซื้อตำปลามากินครับ มาถ่าย แล้วก็เลยมันได้คิดอยากแล้วก็เลยแบบถ่ายเลย
มันไหนไม่รู้อย่าง แนะนำเขามาเลยครับผม
เมนูหยังก็ได้ครับขอใช้งบเยอะเกินร้อย
<laughs> กล่องโควิดครับผม ไม่รู้ยังไงครับพอจะใช้เงินหลายครับ
มื้อนี้ก็ ว่างแน่บ่ว่างแน่ครับผม แจ็คกี้พาไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานครับช่วงนี้ต้องเฮ็ดงานเพราะว่าบ่มีเงินครับผม พูดแพ้บ่ได้ออกงานครับ
รถแห่จอดไว้ซื่อแบตก็พังรถแห่
เพราะเอาเพราะเขาต้องหาเงินครับผมก็ต้องไปเฮ็ดงานครับเฮ็ดไฟเฮ็ดจานดาวเทียมครับผม เฮ็ดแอร์เนี่ยเฮ็ดซุอย่างครับผม เกี่ยวกับไฟฟ้าครับพอดีผมเรียนจบไฟฟ้ามาก็เลย มีความรู้ด้านนี้ครับผม มีประสบการณ์ด้านนี้ครับก็เลยพานุกเกอร์ออกหาเงินนะครับ หันอยู่ซื่อมันก็บ่ไปบ่รอดแล้วครับผม ต้องทำมาหากินครับ นี่ ผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปกับนุกเกอร์หลายมื้อครับผมเลยชวนกันถ่ายคลิปมื้อนี้พอดีว่างครับ
อ๋อ มันโดนไทยเที่ยครับ สิพยายามที่สุดล่ะสิบ่ถิ่มบ่ปะ พยายามถ่ายไปเรื่อยๆ มีหยังก็สิถ่ายลงครับบัดนี้ เผลอๆไปเฮ็ดงานสิถ่ายลงพร้อมบัดนี้
เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดงานเลยถ่ายลงจักมื้อครับผม
ถ่ายพอได้มีคลิปลงพอได้คุยกัน อืมได้การอยู่
ครับ กับไข่ดาวพอดีเข้ากัน
สดบักพริกใส่กันนะครับมันน่ะ เพียงใดนะ พริกกระเทียม อืมหอม
อ่า ใส่กระเพราเปล่า อืม หมดกระเพราเลย หมดกระเพราข้าวปาก
อย่าลืมไปเบิ่งคลิปบะเฮ็ดบั้งไฟครับผม
ครับผม
ม่วนอีหลีไอ้คลิปนี่
จุด จุดจับเด็กหน่อยครับผม ช่องรถแห่จากขึ้นซ่าครับผม
พอดี ผมเฮ็ดบั้งไฟแล้วออกไปนาเด็กน้อยพอดีเด็กน้อยแล่นนำก้น
เด็กน้อยมันเห็นบั้งไฟครับมันอยากเบิ่ง
อืม บ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ